ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในหัวที่เกิดขึ้นมาแล้วอะคือสมองเราจำเป็นภาพใช่ไหมคะทีนี้ถ้าเราอยากจะให้แบบนั้นมันเกิดขึ้นอีกก็แค่เราสามารถที่จะเห็นภาพแบบนั้นในหัวเรา
อืมอืม
อืมเราสร้างภาพแบบนั้นขึ้นมาซึ่งบางทีอ่ะเวลาพระราชทำง่ายๆคือว่าเมื่อก่อนแบบอยากได้บ้านแบบนี้อยากได้รถแบบนี้วิธีการง่ายคือว่าเราไปไปบ้านตัวอย่างเลยแล้วก็ไปจำภาพให้มัน capture แบบนี้เลยว่าเฮ้ยนี่คือบ้านฉัน
อืม
แล้วสมองมันจะแยกไม่ได้ว่าตกลงอ่ะเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงอย่างวะหรือมันเคยเกิดขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วหรือแบบว่าเราอยากจะมีแฟนแบบนี้อะไรเงี้ย
อืม อืม
<laughs> เราก็จินตนาการจะเห็นภาพแบบนี้สุดท้ายมันก็เกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆและการที่มาเรียนกับอาจารย์พอลล่าก็
อืม
ก็ใช้กฎแรงดึงดูดมานิดนึงด้วย <laughs> อยากฟังป่ะ
เอาจริงอ่ะอ่ะอ่ะเล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง
<laughs> ก็คือตอนที่ตอนที่มาเรียนนะคะก็เอ่อเรารู้อยู่แล้วเราเราเรียนเรื่องนี้มาเรื่องจิตวิทยามาแล้วเรารู้สึกว่า วิธีการกฎแรงดูดเรารู้วิธีการใช้ใช่ไหมคะพอเข้ามาเสร็จวันที่มาเรียน private กับอาจารย์ตอนนั้นนะคะสองแสนห้าได้นะคะ
อืม
ตอนนั้นอะแล้วเรารู้สึกว่าทำยังไงให้แบบรู้สึกคุ้มค่าที่สุดโดยการที่เราใช้จิตนำมาก่อนเลยเอาจิตส่งจิตมาจูนอาจารย์ก่อนเลยเออก็คือเราจะบอกว่าพอไปถึงปุ๊บเราเห็นภาพชัดเจนเลยคืออาจารย์แบบเห็นหน้าเราครั้งแรกอาจารย์จะต้องชมว่าเราสวย
อืม ท่านเนี่ย อืม อื
อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่าพอเห็นปุ๊บอาจารย์จะต้องแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยคนนี้เจ๋งว่ะและสุดท้ายอาจารย์จะชวนออกไลฟ์ในวันแรกที่เจออาจารย์เมื่อสองปีที่แล้วไอ้ใกล้จะสองปีนะคะทีนี้เสร็จปุ๊บ
ม แน่ แน่
เราเห็นภาพเรียบร้อยพออ่ะพี่จำได้ครั้งแรกไหมเปิดประตูมาพี่เปิดประตูมาแล้วพี่ก็พูดว่า
อืม
เฮ้ยโล่งอกสวย <laughs> ซึ่งเราแบบเฮ้ยนี่แหละเราคิดแล้วที่บ้านเราคิดซ้ำๆๆๆจนแบบว่าเราเห็นภาพนั้นเรียบร้อยแล้ว
<laughs> เออเก่งมาก
เออจนจนพออาจารย์เปิดขึ้นมาเราบอกข้อที่หนึ่งผ่านเรียบร้อยคืออาจารย์
อืม
โดนกฎแรงดึงดูดแล้วนะ <laughs> พอเสร็จปุ๊บครั้งที่สองแล้วแล้วแล้วอาจารย์ก็พูดต่ออีกว่าแบบเออพี่ชอบแบบลูกศิษย์ที่มี
<laughs>
energy แบบนี้พี่ชอบอะไรแบบนี้แล้วนี่ไงนี่คือเราโปรแกรมไว้แล้วว่าอาจารย์ต้องพูดแบบนี้และอันที่สามวันนั้นทัน private เสร็จอาจารย์ถามต่อเลยว่า พอลล่าไลฟ์สดต่อไหมเย็นนี้
นั่นแน่ <laughs> เก่งมากตรงนี้
เราก็เลยบอกว่าเราเห็นภาพแบบนี้หมดแล้วทั้งสามข้อแล้วมันเกิดขึ้นจริงดังนั้นเนี่ยมันเราอย่าดูถูกแบบจินตนาการตัวเอง
ใช่ ใช่แล้ว
เออ
คุณไม่ต้องไปสนใจเลยใครจะตรรกะเยอะอะไรของมันจริงๆต้องหลีกเลี่ยงพวกนั้นเยอะมาก
อืม
อยู่ในโลกของความฝันพอแล้ว
อืม
ฟังไว้นะลูกศิษย์บัณฑิตอยู่ในโลกของความฝันอยู่ในโลกความฝันที่แม่งเจ๋ง
อืม
ไม่เอาโลกของความกังวลไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นแม่งกูฝันให้มันเลิศขึ้นไปกว่านี้อีกเมื่อก่อนนี้โควิดช่างแม่งมันกูฝันให้แม่งเลิศกว่านี้อีก
อืม อืม
กูฝันว่าชีวิตกูแม่งจะยิ่งเลิศกู วันๆกูนั่งคิดภาพแล้วถ้าเกิดใครมันมันพูดแต่เรื่องลบๆพูดแต่เรื่องจิตตกพูดแต่เรื่องอะไรหลีกหลีกเข้าไปก่อน
อืม
โอเคป่ะจนเรา เทรนตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เราค่อยมาเป็นแสงสว่างให้เขาแต่ว่าในตอนนี้กูยังอะไรถ้าเกิดใครยังบอกว่าวิทยายุทธไม่แน่นหลีกเลี่ยงพวกนั้นไปก่อนเราจะต้อง
อืม
เสกจินตนาการของเราให้แม่งเจ๋งเฮ้ยเบิ้มพี่ส่งภาพไปอันนึงเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องอีกนึงเอาเอาขึ้นเลยนะเบิ้ม เอ่อมีมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมนึกภาพแล้วมันเป็นจริง ก็คือผมไปดูหนัง
อืม
ตอนจะหาแฟนตอนหาแฟนไปดูหนังเว้ยไปดูหนัง
เออ
ก็นั่งคิดว่าเอ๊ะ ถ้าเกิดแฟนเป็นฝรั่งโอเคกูก็กูก็เห็นฝรั่งมาเยอะนะก็ไม่ได้สวยทุกคนนะเว้ย
อืม
แล้วจะเอาหน้าตาแบบไหนดีวะหน้าตาแบบ คือไม่เคยเห็นฝรั่งที่สวยแต่ว่าหน้าตาประทับใจที่แบบพอดูเป็นเมียเราได้อะไรอย่างเงี้ยโอเคนะ
อืม
อ่ะลองหาดูเนี่ย
อืม
ปรากฏว่าไปขึ้นเครื่องบินเว้ยขึ้นเครื่องบินเขาก็โชว์หนังเรื่องหนึ่งชื่อว่า The Wedding Singer
อืม
แสดงโดย Drew Barry Drew Barrymore
อืม
ผมพอผมเห็นหนังเรื่องนั้นก็บอกอ่านั่นแหละหน้าตาประมาณนั้นกูโอเคหน้าตาประมาณนั้นกูรับได้กูรับได้ถ้าเป็นฝรั่ง
เออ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 
เอาใหญ่ๆเลยแหมไปทำไมเล็กเนี้ย
โชว์โชว์
ไอ้ตรงเนี้ยเหลือว่าทำไมเนี่ยตรงนี้มันรกๆไปบังมันหน่อยดิตรงเนี้ย
เออ เหมือนเลย
เห็นไหม
เหมือนเลยบอกเลย
นี่นี่คือจินตนาการ
จริง อ๋อแล้วก็เออถ้าอันเนี้ยอีกอันหนึ่งนะคะที่เรียนมานะบอกว่าเวลาแม่ที่ตั้งครรภ์นะคะแล้วอยากได้ลูกแบบไหนหน้าตาแบบไหนให้ดูภาพแบบนั้นนะช่วงที่ตั้งครรภ์
อืม
แล้วลูกจะออกมามีนะมีการมีการทดลองเลยนะงานวิจัยก็คือสมัยเรียนเนี่ยลูกออกมาจะเหมือนกับลูกที่เราดูทุกวัน
ใช่
เออก็เลย <laughs> พอลูกออกมาปุ๊บคนก็จะแบบเอ๊ะลูกข้างบ้านหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> บอกว่าคุณแมรี่สวยกว่าค่ะสวยกว่าดาราอีกนะ
อ่าจริงขอบใจมาก
จริงจริงอันนี้คือแบบหน้าเป๊ะมากอะเหมือนเลย
ใช่โอ้ยคนทักตลอดนะแล้วอายุเท่ากันด้วย
อ๋อเหรอ
แล้วถ้าคุณไปดูหนังไปตามดูหนังเรื่องหนึ่งชื่อว่าเออ ไปดูหนังเรื่องหนึ่งชื่อว่าอะไรนะ ที่เขาแสดงเป็นซินเดอเรลล่า Ever After เอ่อดรูแบร์รี่มอร์แสดงเป็นซินเดอเรลล่าชื่อหนังชื่อว่า
อืม
Ever After เหมือนเดะเลยโอ้โหนะเฉพาะเรื่องนั้นนะเหมือนเดะเลย
เหรอ ไม่แค่มุมนี้ก็คือชัดมากแล้วว่าแบบเป๊ะเลยอะตาหูจมูกปาก
เออ ใช่ ใช่
เลยอะ
เออแล้วตอนนั้นอะผมไปดูหนังเรื่องนั้นอ่ะก็ก็เลยบอกว่าโอเคอย่างนี้แหละกูเอาประมาณนี้เลย ประมาณนี้มาได้แบบนั้นเป๊ะเลยโอเคสรุปคือจินตนาการไม่ต้องไปสนใจตรรกะเพื่อนผมอะแม่งตรรกะเยอะใช่ไหมคุณก็ไปถ้าคุณไปคุยกับคนตรรกะเยอะมันก็จะเป็นยังไงรู้ป่ะ
อืม อืม
เออผมมาเคยไปเจอคนหนึ่ง ก็เลิกคุยมันไปปักมันบอกว่าหน้าอย่างมึงเนี่ยจะได้แบบนี้
เอ
ผมไปเล่าให้มันฟังไอ้ตรรกะตรรกะของพวกมัน
อ พวกทำไอ้พวกไอ้พวกทำลายฝันนี่เยอะ
ใช่ตรรกะไงตรรกะไงแต่แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเราคิดตามตรรกะมันก็แบบเออก็น่าจะจริงนะหน้าแบบกูจะไปได้แบบดีได้ยังไง
เออ ก็ก็ก็เออเหมือนตอนเด็กๆเนี้ยคือพอเราเกิดในฐานะยากจนใช่ไหมคะเวลาที่เราฝันว่าเงินล้านอะไรเงี้ยคนก็จะแบบ
เข้าใจป่ะ
เฮ้ยมึงดูดิว่าบ้านมึงได้แค่นี้มันจะได้ได้ยังไงคล้ายๆคล้ายๆแบบเนี้ยไอ้
อืม ใช่
พวกตรรกะอะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อคุณสร้างทุกอย่างตามจินตนาการคุณเอง
เออ อืม
แล้วก็คุณสามารถที่จะเอ่อเพิ่มพลังให้กับมันด้วยเทคนิคต่างๆที่ผมจะสอนนะครับในคอร์สชื่อว่ามนุษย์เนรมิต
อืม
The Manifester The Manifester แปลว่าอะไร Manifest แปลว่าพวกที่เสกให้ปรากฏ
เสก
เสก
อืม
Manifest แปลว่ามันทำทำให้ปรากฏ
อืม
โอเคทุกอย่างที่คุณคิดได้คุณทำให้มันปรากฏได้อะไรที่คุณคิดในหัวได้มันจะมาปรากฏบนมือคุณได้
อืม
จำไว้ อะไรที่คิดในหัวได้ แล้วรู้สึกได้ มันจะมาปรากฏในมือคุณได้ มันจะมันจะเกิดในชีวิตจริงของคุณได้ ทุกอย่างสร้างด้วยกระบวนการนี้
อืม
มามาเรียนคอร์สนี้กันดีกว่าวันนี้ให้ราคาพิเศษเลย
ต้องเรียนแล้วต้องเรียนแล้วเรียนละ
มา เอ่อเดี๋ยวทรายเดี๋ยวทรายมาบอกราคาหน่อยที่ที่เอ่อที่วันนี้เราเอ่อเข้าใจไหมจ๊ะมาละ
อ๋อโดนโดนโดนไล่แล้วนะ
<laughs> อ่าพูดพูดเรื่อง The Manifester นะครับทุกคนใครใครเอ่อหรือมนุษย์เนรมิตผมจะให้สามสิบเทคนิคบวกวิทยาศาสตร์เรื่องนี้คุณจะต้องได้รู้ไว้เพราะว่าคุณจะได้มั่นใจไงคนส่วนใหญ่ พอพูดเรื่องจิตวิญญาณใช่ไหมจิตวิญญาณนี่จริงๆศาสดา ศาสดาเอ่อ นักปราชญ์อะไรสอนมาตั้งแต่สมัย สองพัน ปีที่แล้วนะแล้วก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆเรื่องจิตวิญญาณนี้พัฒนามาเรื่อยๆนะไม่ใช่หยุดที่พระเยซูพระเยซูคริสต์ หรือกับพระพุทธเจ้านะมันก็พัฒนามาเรื่อยๆโตมาเรื่อยๆ แล้วเขารู้คนคนอย่างนี้เขาแต่เขาอธิบายไม่ได้ไงตอนนี้นักวิทยาศาสตร์อธิบายได้แล้วสิ่งที่ศาสดาพูดที่มันบอกอ้าวทำไมถึงต้องเชื่อก่อนทำไมเชื่อก่อนแล้วถึงจะเห็น ทำไมทำไมเขาบอกต้องเชื่อก่อนแล้วถึงจะเห็นทำไมผมวิทยาศาสตร์แม่งบอกแบบนั้น confirm แบบนั้น
อืม
ว่าคุณจะต้องรู้สึกก่อนไม่งั้นร่างกายของคุณแม่งจะเถียงตลอดเวลาไอ้โปรแกรมเก่าของคุณแม่งจะเถียงตลอดเวลาตรรกะเก่าคุณจะเถียงตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกไม่ได้ก่อนคุณไม่มีทางได้มัน เพราะคุณแม่งหนืดมากร่างกายหกปีแรกของชีวิตแม่งมึงโปรแกรมชะตาชีวิตมึงอยู่อย่างนั้นแหละ ใช่ไหม อ่ะโอเควันนี้ให้ราคาพิเศษเลยดีกว่าวันนี้เราไม่ได้เตรียมเอ่อพูดถึงคอร์สนั้นมาใครยังไม่ได้ลงนะลงไปซะทุกอย่างจะอัดเป็นออนไลน์นะครับเขาจะมี
ใช่ค่ะ
special เอ่อเราจะมี special คือ คอร์สนี้เนี่ยผมจะสอนเจอสดด้วยจะได้อ่านจะได้เจอกันพูดกันได้
โอ้อันนี้สุดยอดสุดยอดเลยค่ะ
เจอสดเจอสดหมายความไม่ได้มาเจอเจอตัวแบบนี้นะหมายความว่าเรียนเป็นออนไลน์แต่ไลฟ์
ไลฟ์ ไลฟ์ในกลุ่ม
ไลฟ์ในกลุ่มปิดนะครับไลฟ์ในกลุ่มปิดนี่คือวิธีการเรียนของเราในกันไลฟ์ใน
อืมค่ะ
Facebook กลุ่มปิดนะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนเท่านั้น แล้วเจอกันสามวันต่ออาทิตย์ก็คือ
อืม
เอ่อ สะ
เริ่มเริ่มวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่เริ่มวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดพฤษภานะครับก็อีกไม่กี่วันแล้วแล้วก็คอร์สนี้ก็ราคาราคาจะ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มที่จะเข้าไปใกล้ สามหมื่น ขึ้นทุกวันนะครับราคา
จริงอันนี้ confirm
นี่ยังเป็นราคา Early Bird อยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ
พี่รู้ไหมคะว่าการที่ได้เรียนกับอาจารย์นะคะที่อาจารย์กำลังไลฟ์สดในกลุ่มอะไม่ได้ง่ายนะ ใช้ใช้คำนี้นะไม่ได้ง่ายนะประหนึ่งเหมือนเราแบบเรียนแบบเป็น private เป็นแบบ private ออนไลน์แบบนั้นเลยนะ
อืม
ซี เอฟ หรือยังแล้วเราสงสัยอะไรนะคะหลังจากที่อาจารย์ไลฟ์เสร็จยังพอถามอาจารย์ได้ด้วย
อืม
คือมันเป็นความ real มันเป็นความสดอะค่ะการเรียนสดๆอะดีกว่ามาเรียนย้อนหลังอยู่แล้วฉะนั้นโอกาสนี้ค่ะถ้าเรา ซี เอฟ วันนี้อะค่ะเราค่ะจะได้เข้าเรียนสดกับอาจารย์นะคะวันที่สามสิบเริ่มต้นวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้นะคะเวลานะคะที่อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ confirm เวลาอีกครั้งหนึ่งนะคะประมาณนะคะ สองถึงสาม ชั่วโมงประมาณนี้โดยเฉลี่ยนะคะเดี๋ยวก็ confirm อีกทีนึงอาทิตย์หนึ่งสามวันมีประมาณสักกี่อาทิตย์คะอาจารย์สองอาทิตย์นะคะ
เอ่อมีทั้งหมดสิบห้าคลิป
โอ้โห
สิบห้าคลิปสิบห้าไลฟ์
อาจารย์ทำไมคุ้มขนาดนี้
อย่างใช่โคตรคุ้มอ่ะ
สุดยอด
สิบห้าคลิป
สิบห้าคลิปนี่ไม่ห้าสัปดาห์หรออาจารย์
เฮ้ยสิบสิบเดี๋ยวก่อนสิบสิบคลิปโทษที
สิบคลิป
คลิปหนึ่งมีสามเทคนิค
โอ้โห
โอเคก็ สิบเอ่อก็มีสิบคลิปอย่างน้อยอย่างน้อยสิบคลิปแต่ว่าผมผมผมจะมักจะแถมอยู่เรื่อยมันจะมีโน่นนี่แถมอยู่เรื่อยมันอย่างน้อยมันอย่างน้อยผมมิสสัญญาไว้ก่อนสิบแล้วกัน
ค่ะ โอ้โห
แล้วก็
สุดยอด
มีเติมอยู่เรื่อย
สิ่งสิ่งที่เหนือกว่านั้นนะ ที่วันนี้ไซอยากจะบอกว่า อันนี้อาจารย์อัปเดตใหม่จริงๆ แล้วก็ไซมาวันนี้คือ อาจารย์ว่ามีสอนสด อันนี้อันนี้อันนี้คือแบบตื่นเต้นจริงๆ พี่ ซี เอฟ หรือยัง ถ้ารับคอร์สเดียว ซี เอฟ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ แต่ถ้ารับแพ็คคู่ ซี เอฟ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ ตัวนี้ค่ะ สิบเจ็ด กระแสมาแรงแนะนำรับแพ็คคู่ดีกว่า
อืม
เพราะว่าตัวนี้ตัวเดียวก็ หกพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครสนใจตัวนี้ก็ หกพันเก้าร้อย บาท
อืม
เนาะ แต่รับแพ็คคู่ดีกว่า คืออย่างที่บอกเลยค่ะ การเรียนรู้ที่ดีที่สุดแล้วพี่ก็เข้าใจใช่ไหมวันนี้เราฟังไลฟ์สดอาจารย์อยู่ และถ้าอาจารย์สอนไลฟ์สดในเนื้อหาจะแบบพลังงานขนาดไหนอะ เรากำลังนั่งฟังอยู่อาจารย์ไลฟ์อยู่แล้วคนหืมไม่ต้องพูด ซี เอฟ หรือยัง นะคะ ซี เอฟ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ อย่าพลาดโอกาสนี้และอย่าพลาดในวันนี้ เพราะราคาจะขยับขึ้นอีกนะคะ ราคานี้จะขยับขึ้นอีกยิ่งใกล้วันเมื่อไหร่นะคะ ราคายิ่งขึ้นไปแตะ สามหมื่น เมื่อนั้น วันนี้พร้อมหรือยังคะ ที่อาจารย์บอกว่าเราอะค่ะจะเสกตัวเองได้ยังไง เราอยากเป็นอะไร เราเสกตรงนั้น อันนี้ไซขอ confirm จริงๆนะคะ เพราะว่าอย่างไซอะค่ะ อาจารย์คือไซอ้วนมาแบบ คือน้ำหนักตัวค่ะ หลังจากคลอดลูกอะค่ะ สิบห้า ปี เกือบลูกคนโต สิบห้าขวบ สิบห้าขวบแหละ แล้วไม่เคยลดน้ำหนักได้เลยอาจารย์
เหรอ
จริง ไม่เคยแบบว่าลดน้ำหนักเลยว่า เอ้ย เดี๋ยวจะลดน้ำหนักแล้ว จะลดน้ำหนักแหละ ไม่ได้ หาเทคนิคทุกวิธีเลยค่ะอาจารย์ คีโต โอ้โห กินนู่นกินนี่กินนั่น ไอ เอฟ ต่างๆ แต่สุดท้ายมาเจออาจารย์
อืม
อาจารย์สอน how to วิธีการแบบทำยังไง เราอยากเป็นอะไรเราเป็นแบบนั้น
อืม
แล้วใส่สั่งจิตอาจารย์ ก่อนนอนว่าเราอ่ะอยากเป็นหุ่นแบบไหน อยากเป็นอะไร
อืม
แล้ววันนี้ใส่ก็ผอมลง
อืม
คนเห็นไซนะคะ
จริง
เนี่ยค่ะอาจารย์ใส่ผอมลงไหมคะอาจารย์
เออ จริงพี่เห็นเนี่ยผมผมยังช็อกเลย
คน ค่ะ ผอมลงเรื่อยๆ
ผมเองยังช็อกเลย
จริงๆค่ะ อันนี้ขอ confirm ขอพิสูจน์จริงๆ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอไซคิดเลยก่อนนอนว่า เนี่ย ฉันจะต้องสวยแบบนี้นะ จะต้องเป็นแบบนี้นะ พอเวลาที่เรากินค่ะอาจารย์ มันเป็นเอง กินเหมือนคนสวยอาจารย์
อ่า
เออ กินแบบคนสวยอะ
เก่ง
คือเรา
รู้สึกไปก่อนไงรู้สึกรู้สึกไปก่อนว่าเป็นคนนั้นแล้วเลยกินแบบคนที่คนที่ผอมมันกินแบบไหนฉันก็กินแบบนั้น
จริง จริง แต่เมื่อก่อนที่เราบอกว่า เฮ้ย ฉันจะลดน้ำหนักนะ รู้ไหมคะอาจารย์ พอเจออาหารอร่อย ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลด อ่ะมีใครเป็นแบบไซไหม
อ่า อ่าโอเคโอเคโอเคมันจะไม่อยากกินอาหารพอคุณแบบสวมวิญญาณคนผอมมันเลยไม่อยากกินอาหารคนอ้วน
ค่ะ ถูก
เข้าใจป่ะแต่ว่าถ้าเกิดเรายังคิดว่าตัวเองอ้วนเพื่อที่จะไปผอม
ถูกอาจารย์ ใช่
มันก็อยากกินอาหารคนอ้วนอยู่นั่นแหละ
ใช่
นั่นแหละคือจุดประนั่นคือเหตุอันนั้นคือคีย์กุญแจที่เราจะคุยกัน
ใช่ แล้วอาจารย์จะมาขยี้เรื่องนี้ไง
ใช่แล้ว
อาจารย์จะมาขยี้เรื่องนี้ไง อันนี้คือไซแบบว่าเอาจากตัวเองก่อนนะ เรื่องผอมนี่ชัดมาก ไม่เคยมีใครแบบเห็นไซแล้วทักว่าเอ้ยผอมลง ผอมลง ผอมลง พอมาเจออาจารย์บัณฑิต ได้เพียงแค่ไม่ถึงสองเดือน ผอมลงได้ยังไง
โอ้โห
แล้วคนถามฉันว่าคุมอาหารเหรอฉันบอกฉันไม่ได้คุมเอาทำวิธีอะไรอ่ะอ่ะมีวิธีไงอาจารย์สอน how to สั่งจิตไงอ่ะอยากรู้ไหมล่ะคะ ซี เอฟ หรือยังหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ศูนย์
เออ
โอ้จริงๆเพราะอันนี้ใส่บอกเลยคือพี่ต้อง เอฟ อะแล้ววันนี้เราอยากเป็นอะไรเราเป็นได้หมดอะ
อืม
เรื่องความอ้วนเป็นเรื่องที่แบบปัญหาโลกแตกอะลดยากมากอะ
ใช้ทั้งชีวิตอ่ะใช้ใช้ทั้งชีวิตไอไอเรื่องของเรื่องของเทคนิคที่ผมจะสอนในคอร์ส
จริง ใช่
มนุษย์เนรมิตนะครับตอนนี้คนก็ลงมาเยอะมากเลยนะฟึบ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 เร็วมากเลย
ใช่ ใช่
ไลฟ์ครั้งที่แล้ววันศุกร์คนลงมาสี่สิบเท่าไหร่สามสิบแปดบวกแปด
โอ้โห
ประมาณห้าสิบกว่าคน
โอ้โหสุดยอด
ห้าสิบกว่าคน
สุดยอด
ค รั้งเดียว
แล้วที่สำคัญในคอร์สนี้ปกติอะค่ะอาจารย์เปิดคอร์สออนไลน์คืออาจารย์เรียบร้อยไปละอาจารย์สอนเรียบร้อยไปละแต่รอบนี้เราจะไปพร้อมกันดีไหมคะ
ใช่ วันที่สามสิบเอ็ดมาเจอกันทุกคน
ใช่
ถ้าไม่ตัดสินใจวันนี้พรุ่งนี้ก็อีกราคาหนึ่งนะมัน
ถูกต้องถ้าไม่ตัดสินใจวันนี้ราคาก็จะขึ้นอีกวันนี้ตัดสินใจหรือยังถ้ารับอย่างเดียว ซี เอฟ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ แต่ถ้ารับแพ็คคู่ใส่บอกรับแพ็คคู่ไปเถอะค่ะ ซี เอฟ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ สิบเจ็ด กระแสนะคะ สิบเจ็ด กระแสในการใช้ทุนน้อยให้สำเร็จเร็วอันนี้ดี
ใครอยู่ในไลน์อ่ะใครใครนี่อยู่ใน YouTube ไอ จี นะครับเอา YouTube ไอ จี เอ่อ TikTok ยังไงดีบอกเขาหน่อย
อ่ะถ้าสำหรับใครนะคะที่อยู่ใน YouTube ไอ จี นะคะสามารถที่จะพิมพ์นะคะ ซี เอฟ เข้ามาจากนั้นแคปหน้าจอติดต่อเข้าไปที่ แอท บัณฑิต บี ยู เอ็น ดี ไอ ที
ไปที่แอดบัณฑิตเลยไม่ต้องซิง
แอทบัณฑิต
ซี เอฟ เพราะไม่มีใครเห็น
อ่ะ
ไม่มีใครเห็นไป
ยืนยันราคาไงคะอาจารย์อ่ายืนยันราคาไปก่อน
อ๋อโอเคโอเค
ซี เอฟยืนยันราคาไปก่อนแล้วแคปหน้าจอแล้วไปหาที่
อืม
แอท บัณฑิตเลยว่าเนี่ยเรา confirm ราคานี้เพราะว่าหมดไลฟ์นี้จะไม่ได้ราคานี้
อืม
ประเด็นที่สำคัญคือหมดไลฟ์นี้จะไม่ได้ราคานี้เนื่องจากว่าอาจารย์สอนสดไงพออาจารย์สอนสดราคาเนี่ยใส่ว่ามันควรจะใกล้สามหมื่นเร็วๆนี้แหละฉะนั้นพี่ ซี เอฟ หรือยัง
นี่คนนี้หวานหวานบอกว่าหวานเป็น top fan หวานบอกว่าแค่ฟัง
ค่ะ
preview ก็ถูกหวยหนึ่ง อ๋อ
ว้าว
ถูกหวยหนึ่งแสนสองเลยมีเงินมา ซี เอฟ เฉยเลย
โอ้โหสุดยอดคุณหวาน
ไม่เพราะพี่ preview preview คอร์สนี้ไปวันเสาร์ที่แล้วไง
อ๋อ
preview ไปสองชั่วโมง
สุดยอดอาจารย์
ใครที่ลงวันนี้ก็ยังกลับย้อนกลับไปดูได้นะไอ้ไอ้ preview เพราะ preview นั้นโอ้โหมี content เจ๋งๆมีความรู้เจ๋งๆเยอะมากผมอยากจะให้พวกคุณนะไปนั่งดู
แน่นเลย โอ้
ผมมีให้แอบให้ดูนิดหน่อยแอบให้ดูประมาณครึ่งชั่วโมงคุณไปดูเลยว่าคุณชอบหรือเปล่าไม่ชอบไม่ไปนั่งดูก่อนโอเคให้สิทธิ์ถึงเที่ยงคืนวันนี้แล้วกันให้สิทธิ์ถึงเที่ยงไปนั่งถ้าใครยังไม่แน่ใจว่าเออช้อนนี่มันใช่สำหรับคนเปล่าฉันจะลงทุนดีหรือไม่
อืม
ไปนั่งดูกันนั้นก่อนก็ได้แต่ผมบอกได้เลยนะ การันตี การันตีเหมือนเดิมคือคุณไม่มีความเสี่ยงผมไม่คุณไม่ต้องมีความเสี่ยงหมายความไม่มีความเสี่ยงหมายความว่าอะไร
อืม
หนึ่งผ่อนได้
นี่
หนึ่งผ่อนได้สามถึงสิบเดือนในบัตรเครดิตนะครับยังใช้คริปโตซื้อไม่ได้นะตอนนี้ยังนะ
ยอด สุดยอด
<laughs> ยังนะ อย่างนะอย่างนะ ไว้ก่อนไว้ก่อน โอเคแล้วข้อสองที่จะให้ความเสี่ยงให้ให้ความเสี่ยงคุณหมดไปคือถ้าภายในหนึ่งปีนะเอาไปใช้ก่อนเอาไปเรียนก่อนเอาไปใช้ก่อน ภายในหนึ่งปี ไม่ชอบ บอกว่าอาจารย์แม่งไม่เห็นคุ้มเลยที่ลงทุนไปอ่ะไม่เห็นได้ตังค์กลับมาเลยสองหมื่นหรือไม่ความสุขความสุขไม่ได้ถึงแม้ว่าไม่ได้ตังค์ถ้าเป็นความสุขก็คุ้มก็โอเคนะ
ค่ะ
ความสุขนี่แม่งเหนือเงินนะความจริงแล้ว
ค่ะ
ถ้ายังไม่ได้ความสุขคืนมาเลยอาจารย์สองไม่คุ้มสองหมื่นที่ลงไปหมื่นเก้าอ่ะไม่รู้ขอคุ้มสองหมื่นนี่หมื่นเก้าลงไป
ค่ะ
ก็เอาคืนเงินไปเลย
อีกแล้วเหรออาจารย์
ที่คืนเงิน
โอ้โหย
จริงไม่ถามคำถามเลยทั้งสิ้น
ทำไมคุ้มอย่างนี้อ่ะอาจารย์
จริง ผมคุณไม่มีความเสี่ยงเลยทั้งสิ้นไม่มีความเสี่ยงโอเคเปล่าไม่มีที่ไหนเขาเป็นแบบนี้นะนะคุณลองไปเรียน
ยอด
เอ็ม บี เอ ดิ ไปเรียน เอ็ม บี เอ จบมาเรียน เอ็ม บี เอ ลงทุนไปกี่แสนสี่ห้าแสนสมมติ
ค่ะ
แล้วจบมาได้เงินเดือนสามหมื่น
ใช่จริงอาจารย์
หรือว่าหางานทำไม่ได้ เขามีคืนเงินให้คุณป่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี ไม่มีบอกว่าลงทุนกับฉันสามแสนสี่แสน
ค่ะ
แล้วถ้าทำเงินคืนไม่ได้สามแสนสี่แสนเดี๋ยวคืนเงินให้ เขาผมว่าเขาเตะคุณ
เขาก็บอกว่าโพเจอร์เปล่า
จ้า
อะไรนี่อะไรอย่างนี้ไม่มีแต่กับอาจารย์บัณฑิตนะคะถ้าเรียนไปแล้วหนึ่งปี
ไม่มี อืม
แล้วรู้สึกว่าไม่มีอะไรดีกับชีวิตแต่
ใช่
ดอกจันก่อนว่าพี่ต้องทำนะ
ใช่
ต้องทำนะไม่ใช่ว่าเออเอาไปนอนกอดไม่ได้นะอะไรอย่างนี้ต้องทำนะใส่รับรองเลยว่าเอาแค่อันนี้วันที่สามสิบพฤษภาแค่อาจารย์เปิดสอนอะคลิปแรกอะ
ใช่
ชีวิตเปลี่ยนแล้ว
ใช่
เออแค่นี้เองชีวิตเปลี่ยนแล้ว
เนี่ยคนนี้ยังบอกแค่ฟังพรีวิวนะเนี่ยหวานบอกแค่ฟังพรีวิวก็ก็ถูกหวยหนึ่งแสนสองหมื่นบาท
ค่ะ สุดยอดอะ
เลยมีเงินมา ซี เอฟ เลยเว้ย
นั่นไง
โอเค
สุดยอดมากๆเลยนะคะอ่า ซี เอฟ ไปก่อนนะขอบคุณพี่แมวมากๆเลย ซี เอฟ เลยค่ะวันนี้คุ้มที่สุดเพราะว่าสิ่งที่ได้โบนัสในวันนี้คืออาจารย์จะสอนสดในคอร์สนี้ หาไม่ได้ง่ายนะคะหาไม่ได้ง่ายนะคะที่อาจารย์จะสอนสดในคอร์สนี้นะคะอันที่หนึ่งอันที่สองนะคะอาจารย์การันตีด้วยภายในหนึ่งปีนะคะถ้าไม่เห็นผลแต่ต้องทำเนาะถ้าไม่ถ้าไม่เห็นผลคืนเงินเลย
ใช่ ใช่
แล้วข้อที่สามเอ้ยเงินก้อนไม่พออ้าวรูดบัตรสิคะมีผ่อนได้ สามถึงสิบ เดือนโอ้โหไม่มีดอกเบี้ยอีก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อีกไม่ดีขนาดนี้
อืม
ซี เอฟ หรือยังคะแพ็คคู่เลย ซี เอฟ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ โอ้โหรับโบนัสแบบหลายเด้งมากใส่บอกเลยค่ะวันนี้คุ้มจริงๆเพราะ
อืม
<laughs> ถ้าหมดจากไลฟ์นี้รอบต่อไปราคาไม่ใช่ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ นะ ไม่ใช่ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ แน่นอน
ใช่
เริ่มวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม
ใช่แล้วจริงๆถ้าใครลงวันนี้ยังจะให้ย้อนกลับไปดูได้อีกย้อนย้อนกลับไปดูที่ผมลง
โอ้โห
preview ไปแล้ว preview ไปสองชั่วโมงในนั้นมีอะไรเจ๋งๆเยอะมากเลยแล้วเดี๋ยวจะให้คนตัดมา
อือหือ
ในนั้นนี่แบบว่าบางทีเราก็มีแบบคุยกับ เอ่อคุยกับนักเรียนในคลาสว่าแต่ผมจะตัดเอา เอ่อตัดเอาช่วงที่มันเป็นไฮไลท์อะ
โอ้โห
เอามาให้กันด้วย ในคอร์สนั้นจะมีเนื้อหาเจ๋งๆอัดแน่นคุณผมมีความรับผิดชอบเวลาคุณมาเรียนผมมีความรับผิดชอบว่าทำยังไงที่จะให้คนที่มาเรียนกับเราเนี่ยเขาเปลี่ยนจริงๆผมพิสูจน์ตัวเองด้วยผลลัพธ์ ผมไม่ได้พิสูจน์ตัวเองด้วยจำนวนชั่วโมงที่คุณเรียนเก็ตป่ะไม่ต้องพูดพูดน้ำท่วมทุ่งแต่ไม่มีอะไรเลย
เออ อ่ะ
พูดน้ำท่วมทุ่งแต่ว่าคนแม่งเรียนเรียนเหมือนคุณไปเรียนอ่ะพวกเอ่อสี่ปีแล้วมันจำจำอะไรไม่ได้เลยแล้วก็เรียนประวัติศาสตร์อะไรไม่รู้ที่แบบประวัติศาสตร์คอมพิวเตอร์ประวัติศาสตร์ของโน่นนี่โน่นนี่เรียนจบมากูเอาไปใช้ไงวะไม่ผลผมผมสัญญาคุณด้วยผลลัพธ์ จบไปคุณกลายเป็นมันเป็นยอดมนุษย์อะจบไปคือแบบคนจะคิดว่าเฮ้ยทำได้เหมือนเหมือนประมาณ
จริง
เอ่อที่เราคิดเรา เอ่อเรามองยาแป้งอะรู้จักยาแป้งแบบพาซีโบอะ
อ๋อ
เรามองยาแป้งว่าแม่งเป็นมหัศจรรย์เป็นเรื่องมหัศจรรย์เพราะว่า มนุษย์เอาถ้าคุณคิดถึงเรื่องยาแป้งใช่ไหมล่ะเวลามาทำไมแพทย์ให้ยาแป้งแล้วทำไมคุณ เอ่อ ผมจำเปอร์เซ็นต์ไม่ได้แต่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของของ ของคนไข้ให้ยาที่มันเป็นแป้งไม่มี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 ยาเลย แต่หาย
อืม อืม
ทำไม เพราะมนุษย์รักษาตัวเองด้วยจิตของตัวเอง มนุษย์ is self healing สร้าง
นี่
รักษาตัวเองได้ด้วยจิตของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกันทุกอย่างคุณเอาชนะด้วยจิตได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมนะให้เทคนิคเจ๋งๆสามสิบข้อสามสิบเทคนิค
สุดยอด
มาเปลี่ยนชีวิตกันแล้วก็มีวิทยาศาสตร์แบ็กด้วยลงทะเบียนวันนี้นะครับวันนี้วันสุดท้ายที่ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท